สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านเลยนะครับใครที่เข้ามาแล้วกดแชร์ให้ไก่ด้วยนะครับ วันนี้มานะครับ ไลฟ์สดนะครับสำหรับหวยรัฐบาลไทยนะครับ สำหรับลาวพัฒนางวดที่ผ่านมาแล้วก็ถูกนะครับเข้ากันอยู่นะครับ96นะครับ เดี๋ยวรัฐบาลไทยคนนี้ก็ไปต่อกันนะครับ ไก่จะเขียนไว้ก่อนนะครับเพราะว่าวันนี้ไก่ไลฟ์2เครื่องนะครับทั้งเพจแล้วก็ทั้งหน้าเฟซนะครับ ไก่จะให้ชมพร้อมกันเลยนะครับไก่จะไม่เขียนไปนะครับเป็นตัวเลขจะเขียนไว้ให้เลยนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วกดแชร์ให้กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เดี๋ยวเราจะเอา ตัวเฟซก่อนนะครับ นี่นะครับ สำหรับรัฐบาลไทยนะครับ เด่นบนนะครับ2กับ5นะครับ ส่วนเด่นล่างครับ1นะครับ ส่วน3ตัวก็จะมีนะครับ6 2 5 8 2 5 1 4 1 8 5 1นะครับ แล้วก็2 5 2 6 2 8แล้วก็58 59นะครับ ครับ สำหรับ หน้าเฟซนะครับไก่จะไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับให้กันเข้าไปที่เพจก่อนนะครับ สวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจนะครับ เขียนได้ไหมคะไก่เขียนไว้แล้วครับนี่ครับ ไก่เขียนไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะเอามาให้ดูนะครับ บางเทื่อนะครับไก่ เวลาไก่เขียนไก่จะจับโทรศัพท์น้ำสินะครับมันมีที่ตั้งนะครับ มันจะเขียนยากหน่อยนะครับเดี๋ยวเราจัด ไลฟ์เป็นตัวเลขนะครับ เอาให้ดูตัวเลขไปเลยนะครับ โอเคครับนี่มาดูผลงานนะครับลาวพัฒนาที่ผ่านมางวดที่ผ่านมานะครับ เข้านะครับเข้า96นะครับ นี่ มืออื่นพอกันอีกนะครับสำหรับลาวนะครับเข้านะครับนี่นะครับเข้านะครับ รองศูนย์ก็เข้านะครับ นี่ครับ2ตัวเข้า96นะครับสำหรับลาวพัฒนาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ สำหรับรัฐบาลไทยนะครับ นี่พี่น้อง มาแล้วครับ ชัดๆนะครับ รัฐบาลไทยนะครับ เด่นบนนะครับ2กับ5นะครับ เด่นล่างคือ1นะครับ ส่วน3ตัวก็มี6 2 5นะครับ8 2 5นะครับ2ตัวก็มี1 4 1 8นะครับ5 1นี่คือเด่นล่างนะครับ ชุดล่างนะครับ ความน่าจะมานะครับมาล่างนะครับ1 4ที่สวยนะครับ ส่วน บนนะครับ2ก็จะมี2 5 2 6 2 8นะครับ ส่วน5ก็จะมี58 59นะครับ ไก่ก็ให้เน้นไปที่นะครับส่วนบนนะครับ2ตัวบนนะครับก็จะมี25 26นะครับ แล้วก็58นะครับเดี๋ยวจะให้ไปอีกตัวหนึ่งครับเป็น14นะครับ14นะครับ นี่นะครับ สำหรับใครที่งบน้อยก็เล่นตามปากกาสีแดงที่ขีดไว้ให้นะครับ ส่วน3ตัวก็ จะเป็นตัวนี้นะครับส่วน3ตัว6 2 5นะครับ นี่นะครับใครที่งบน้อยนะครับ แต่เล่นหวยลาวไม่เป็นค่ะอ๋อเดี๋ยวให้แอดมินเพจนะครับเราจะ บอกนะครับ ครับผมสำหรับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดแชร์นะครับ เราจะมาลุ้นกันนะครับเมื่อวันที่1ตอนเย็นครับว่าจะเข้าตัวไหนนะครับแต่ไกลคิดว่าเขานะครับ14นี่ชอบมากๆเลยนะครับ ครับ ผมสำหรับการไลฟ์สดวันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ลุ้นกันนะครับวันที่1ด้วยพี่น้องนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวจากหากว่า FC นะครับไปเจอที่อื่นมานะครับไม่ใช่นะครับตัวนี้นะครับของจริงนะครับ เดี๋ยวพอจะถึงวันแล้วก็มาไปเจอภาพที่เขาจะแก้ส่วนมากเขาจะแก้พศนะครับ เขาจะใช้วิธีลบเนี่ยตัวเลขพศเนี่ยเลข5นี่ครับเนี่ย เขาจะเอาปักสีเอาสีขาวมาทำไปเขาจะเอาเลขตัวมันติดเป็นปี64 63เขียนนะครับเขาก็มา สีขาวๆมาลบออก อย่าไปหลงกันนะครับครับผมสำหรับวันนี้ก็ มาไลฟ์สดให้ดูกันเพียงเท่านี้นะครับ ขอกราบลา FC เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ